สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมากดกาชาเซไก100 โลเพื่อตามหาโฮนามิกับซากินะครับซึ่งตู้นี้ผมอยากได้แค่โฮนามิกับซากิเท่านั้นนะฮะแล้วก็ถ้าออกโฮนามิกับซากิก่อน100 โลเนี่ยผมแจกเลยนะคือแจกพาสฟรีไปเลยครับ1เดือนก็คือเดือน4นั่นเองนะครับก็มาเรากด preset ฟรีไปก่อนรายวันนะครับเผื่อจะออกก็ไม่น่าออกนะฮะแต่ขาวแบบนี้ยังไงครับขาวนานมากขาวตอบแล้วก็เกลือนะฮะโอ้โห เป็นฮารุกะนะครับแล้วก็ใช้เพชรเติมกันไปเลย จริงๆตอนนี้ผมน่าจะกดไม่ถึงการันตีนะเพราะว่ามิกุวิวิตไม่มาจริงๆหลายคนน่าจะคิดว่ามิกุวิวิตน่าจะมาสำหรับตู้นี้นะสำหรับ 3.5 แต่ก็ไม่มานะครับแล้วก็3 1,500เพชรเติมนะครับเหมือนจะเกลือนะโหลดค่อนข้างเร็ว นะฮะไม่น่าได้นะไม่น่าได้ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะเราจะกดทีละ1โลเนาะผมจะกดสลับนะครับแบบว่า10แล้วก็กด1แล้วกด10แล้วกด1อะไรแบบนี้เนาะ มาเราเริ่มกันกด1กันเลยดีกว่านะครับกดแบบรวดเร็วเพราะว่ามันโหลดเร็วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้ได้ดีก็ถือว่าดีนะฮะแต่ถ้าไม่ได้ก็อดไม่ได้ก็อดใช่ โอเคมา แล้วโหลดค่อนข้างเร็วเป็น4ดาวน่าจะซ้ำนะฮะสำหรับโลที่18นะน่าจะ18ถ้าจำไม่ผิด มา เรามาดูกันนะครับว่าจะได้ หน้าตู้หรือเปล่าสำหรับ4ดาวใบแรกของตู้นี้ครับ และ4ดาวก็เป็นในส่วนของโทยะคุงเพลงมิไรนะฮะโอ้ค่อนข้างเก่าเลยทีเดียวเชียวนะฮะมาโลที่20แล้วก็เกลือนั่นเองนะครับ
切れたぞ白石。
แล้วก็โยที่21เกลือ จริงด้วยมันตอนนี้ 3.5 นะครับมันมีภารกิจสแตมมาแต่ผมสงสัยว่า ตู้ฟรีมันจะนับหรือเปล่าแต่น่าจะนับนะผมคิดว่าเพราะเขาบอกให้กดกาชา200โล ตอนนี้23นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดตู้ฟรีดูนะครับว่าจะขึ้นเป็น33หรือเปล่าแล้วออก4ดาวเป็นมาฟุยุซัมนะครับซึ่งก็โอเคได้โน้ตสำหรับปลดผมนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็น33หรือเปล่าเป็น33นะครับก็คือตู้น่าจะนับทุกตู้นะผมเข้าใจถูกนะครับโอเคเราก็เข้ามาเนื้อหาหลักกันเลยต่อ เราก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันต่อเลยดีกว่าโอเคจังหวะนี้โลที่22นะครับกด10ไปเลยจังหวะนี้ยังไงไม่ได้นะฮะแล้วโหลดค่อนข้างเร็วนะไม่น่าออกนะครับสำหรับ โลที่32นั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้หน้าตู้ตอนโลที่เท่าไหร่นะ ก็ อย่างที่บอกนะครับผมขอแค่ซากิกับโฮนามิเลยนะฮะ มา ไปกันต่อสำหรับการกดเดี๋ยวก่อนเราต้องเล่นสูตรหน่อยเราต้องไปหาโฮนามิหน่อยดีกว่านะครับ มาเรามาหาโฮนามิกันหน่อยจริงๆผมก็ไม่ได้เมนเร็วนี้นะแต่ผมชอบ
桜の花びらを。
โฮนามิแล้วก็ชอบจริงๆผมก็ชอบหมดทุกคนนั่นแหละใช่ แบบ ปลื้ม แบบหลงไหลตัวละครนะฮะแต่ไม่ได้เมน โอเคมาเรามากดกันต่อดีกว่าเราพูดนอกเรื่องไป หลายวินาทีแล้วมาเฮ้ยแต่
エクストラなら
3ดาวเป็นอากิโตะโอ้โอเค
これくらいなんじゃな。
ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เศษ <laughs> มาสำหรับเอาไว้ปลดผมนั่นเองนะฮะ เอ้ย โหลดเร็วอีกแล้วอะ <laughs> โหลดเร็วอีกแล้วอะ 4 ดาวใบที่2ของตู้อะ มา เราภาวนาให้เป็น มันโหลดเร็วยังไงก็น่าจะซ้ำนะทุกคนนะ ผมว่าไม่น่าได้ใบใหม่นะครับ มา
こっち、
โอ้
セッティングも終わってます。
แล้วก็เป็นชิโฮะนั่นเองนะครับ อีเวนต์นี้น่าจะเป็นอีเวนต์ อีเวนต์ไหนนะ <laughs> อีเวนต์อิจิกะปะ น่าจะอีเวนต์อิจิกะสักอีเวนต์หนึ่งนะฮะ หรืออีเวนต์โฮนามินี่แหละ มา เราจำไม่ได้นะฮะ <laughs> เราก็กดกันต่อเลย มา 42 ครับ 42 ออก 3 ดาว เอาไงดี เราไปต่อ เราต้องไปต่ออยู่แล้วแหละ แต่ กดดีไหม สำหรับ อันนี้ เอ้ย ไม่มีเพชรเติมนี่หว่า ไป กดต่อ กด ทีละ1ไปก่อนนะครับ ผมจะกดให้ถึง 48 แล้วกันนะ 48 49 กำลังดี ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะ เพราะว่าไอตอน ตู้ปีใหม่ผมกดตอน 48 แล้วออกหน้าตู้ไง เอ้ย ไม่ใช่ปีใหม่ ตู้วาเลนไทน์นะครับ ได้ฮารุกะวาเลนไทน์มาตอนโลที่ 48 ซึ่ง 48 ตู้นี้เกลือนะครับ โอเค มา กด 10 ไปเลยดีกว่า แต่เหมือนจะโหลดนานหน่อยนึงนะ เมื่อกี้นี้นะ น่าจะประมาณ โหลดนานไป 0.835 วินาทีนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า 0.835 วินาทีนะครับ มาฮะ ดูกันว่าจะได้หน้าตู้หรือเปล่า ใบที่ 1 2 3 ใบที่เท่าไหร่นะ น่าจะ โอ้ หน้าตู้ฮะ ไคโตะฮะ โอ้ โอเคฮะ หน้าตู้ใบแรกมาแล้วนะครับ ในส่วนของไคโตะคุง โอเค ถือว่าโลที่ 58 นะครับ วาเลนไทน์ได้ 48 อันนี้ได้ 58 ต่อไป 68 ไหม <laughs> โอเคมา กดทีละ1กันต่อเลยนะครับ มานะครับ ต่อไปก็โลที่ 62 ก็เกลือนะฮะ โอเค เมื่อกี้เหตุการณ์ตัดนิดหน่อยนะฮะ พอดี เกิดเหตุ อุบัติเหตุนะครับ เราก็กดต่อ 10 โลไปเลยนะครับ รอบนี้โหลดนานแล้วมาแล้วฮะ เราได้เห็นหน้าลุงแล้ว แล้วเหมือนจะหน้าตู้หรือเปล่า นะครับ เมื่อกี้โหลดไป ประมาณ 1.735 วินาทีนะครับ 1.735 นะฮะ มาครับ 1.735 ใบแรกเลยนะฮะ มาครับ ใบแรกของเราจะเป็นอาคิโตะหน้าตู้นั่นเองนะครับ สำหรับอาคิโตะในวัยเด็กของเขานะครับ ที่หนีหมา นะฮะ โอเคมา โลที่ 92 แล้วออก 92 ต่อครับ เอาหลังๆมามันเริ่มได้นะฮะ จะหน้าตู้หรือเปล่านะครับ ขอโฮนามิไม่ก็ซากินะฮะ ถ้าได้โฮนามิจะดีมากนะ เพราะซากิเป็นเฟสเนาะ เราสามารถรุนเลทเฟสได้ ซึ่งเป็น 2 ใบ ใบที่ 2 กับใบที่ 9 นะครับมาโฮนามิแล้วเป็น
おじいちゃんのノートに書いてあったな。
เอมุเฟสนะครับ โอเคฮะ เอมุเฟสมาแบบนี้อุ่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
いらっしゃい。
เราก็จะเป็นซากิเฟสใช่หรือไม่
本当の思いを見つけてくれて
โอ้
ありがとう。
โอ้ อันนี้ peak ได้เป็นมิกุเฟสตอน1ปีนะครับเพราะผมยังไม่มีนะโอ้แล้วได้มิกุเฟสมาแบบนี้หลุด rate เฟสเป็นใบแรกเลยนะที่ผมได้หลุด rate เฟสเนี่ยอันนี้เราต้องเติมแล้วขอตัดภาพกันสักครู่นะฮะ โอเคเราก็เสกเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ซื้อแพ็ค 9,000 เพชรเติมกันไปเลยนะเพราะผมจะเอาตั๋วแล้วก็เอาของในแพ็คนั่นเองนะยังไงแพ็คก็คุ้มนะครับก็เรากดกันไปเลยดีกว่านะฮะแล้วก็ออก4ดาวอีกแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างรัวนะสำหรับหลัง 80มาแล้วเป็นลุยนะครับ
仲間を侮辱するな。
roll ที่100โอ้โหแบบนี้ฮะ ผมไม่ได้แจกพาร์ทแล้วนะฮะแล้วก็ roll ที่112นะครับ112ก็น่าจะเกลือนะฮะแต่โหลดนานนะเมื่อกี้ โหลดไปประมาณ 1.77 วินาทีนะ 1.77 มา 1.77 วินะครับมา4ดาวแล้วพลิกลุงมาไป4ดาวไปที่2นะครับ ก็เป็นซึคาสะ2ดาวแล้วเป็นใครกัน
今度は
เป็นโฮนามิหน้าตู้ที่มาผิดเวลาเสียเหลือเกินนะฮะ
このおもちゃで遊ぼっか。
มา roll ที่112นะครับแล้วก็ซากิไม่ได้มาด้วยนะเอาตรงถ้าได้ซากิผมแจกอยู่นะ ถ้าผมกดอีก10แล้วได้ซากิผมแจกนะมาเรามาดูกันว่าผมจะได้ซากิหรือเปล่า นะครับเอ้ยจริงๆตอนนี้ผมก็ได้หน้าตู้เกือบครบแล้วนะผมขาดแค่ซากิกับซึคาสะปะเดี๋ยวไปดูหน่อย
レンが何か。
ใช่ผมขาดแค่ซากิกับซึคาสะนะครับตอนนี้ได้มา4ถือว่าคุ้มโคตรๆเลยนะเพราะ110 roll ได้หน้าตู้4แล้วก็ได้เฟสมิกุอีก1อ่ะแล้วก็หลุด rate ประมาณ3ใบ นะฮะโอเคมา เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใครสำหรับ roll นี้แล้วออก4ดาวนะครับอุ้ยแปลกมากเลยนะ เพราะว่า80 90 100 110และ120ออก4ดาวหมดเลยทุกคน นี่แหละการเพิ่ม rate ที่แท้ true นะฮะ แต่ตอนต้นนี่คือไม่ออกนะฮะตอนต้นคือไม่ออกแล้วใบแรกมาใบแรกนี่มีโอกาสได้หน้าตู้สูงนะฮะแล้วเป็น
あともう少しだ。
ซึคาสะเฟสนะฮะโอ้
頑張れるか？
my god Amazing จะเป็นที่ไทยแลนด์ซ่า007นะฮะ แล้วเราก็มาสรุปผลกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหน้าตู้ได้มา5ใบนะฮะ122 roll ถือว่าคุ้มมากขาดซากิเฟสใบเดียวแต่หลุดได้ไม่เป็นไรนะฮะซากิเฟสนี่นะฮะก็คือได้มาหมดเลยนะฮะโอ้โห แล้วก็การที่ได้มา5ใบแบบนี้แล้วได้โน้ตซ้ำพอเนี่ยผมสามารถทำทีมหมูสัตว์ได้นะฮะและนี่ฮะชิโฮเฟสเอ้ยชิโฮฮาโลวีนผมปลดผมแล้วเมื่อกี้เลยนะพร้อมกับหน้าตู้3ใบครับถือว่าค่อนข้างจัดจ้านนะโอเคแล้วก็การที่ได้มาผมได้มิกุเฟส1ปีมาด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มีมิกุเฟสครบ2ปีละ ปี1กับปี2นะฮะโอเค และการที่เราได้มา6ใบแบบนี้นะครับทำให้ใน ID เรามีทั้งหมด200ใบรวมการ์ดวันเกิดนะครับ4ดาวกับการ์ดวันเกิดรวม200ใบ นะฮะโอเคถือว่า ตั้งเป้าหมายไว้200ใบผม complete แล้วต่อจากนี้ก็จะเป็น300ใบนะฮะ limit กับการ์ดธรรมดาก็ปรับปนกันไปค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ปลดทรงผมหมดแล้วเนาะโอเคเรามาดู MV กันเลยดีกว่า
あー、決まった言葉垂れてまたヒューマー。ちょっと素敵な話学んで8歳の血眺めて全てを無視した額縁の中で3年生きてるのさ。
知らない偉い人か必死に文字取って祈って気の狂った誰かがホワイトを塗りたくった。
辛くあえて黒いクラポツを待って
熱い口づけを交わす時鳴り響くクラクション。
狂ったふりでごまかしてこうぜ。骨も残らぬパパママよ。
ラッタッタ口ずさんだ歌のが教えたくて
祭り上げては落としたヒューマン。ちょっと皮肉なオクシモロンね。
はずのはずに構えて全てを無視したあなたの気持ちが千年生きてるのさ。
あなたの気持ちにかけてみたいのさ。
一生このまま尻尾は皮一枚でつながれたどれか喉元に噛みつく牙はまだあるかい。
残り時間の少ないヒューマン見ててけるは楽しませて。息汚く生きて何かを作ったらあなたの気持ちが千年生きられるかもしれないから。
ก็จบคลิปกันเลยเพียงเท่านี้กับทีม MV หูสัตว์นะใครที่อยากได้ตัวนี้ก็ขอให้ได้กันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย。